พับหน้าจอลงมาหัวหน้าเชิญความเคารพครับ เตรียมแล้วครับทำยังไงเอ่ย
สวัสดีครับคุณครู
อ่าครับสวัสดีครับเรียนท่านคณะกรรมการและนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้ คอมพิวเตอร์กราฟิกวิทยาการคำนวณพวกเราได้เรียนมาเบื้องต้นแล้วนะครับ บนกระดาน นะวันนี้เรามีงานอยู่บนกระดานแล้ว คุณครูขึ้นให้ดูก่อนเลยนะครับที่รักจ๋าใครทำได้เยี่ยม ใครทำไม่ได้วันนี้เราใช้เทคนิคเหมือนเดิมครับเพื่อนช่วยเพื่อน นะเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยนั่งไม่ได้อยู่ด้านหน้าใกล้ๆครูครับมาดูครับหน้าจอของเรารู้จักโปรแกรมตัดต่อนักเรียนรู้จักกันมาแล้วนะครับ นะนี่คือภาพกราฟิกต่างๆที่เราเห็นผ่านผ่านมาโรงเรียนเราจะเห็นครับว่า
สวัสดีครับ
มีป้ายต่างๆเช่นป้ายเลือกตั้ง ป้ายอะไรครับป้ายกฐินป้ายพิซซ่าเนี่ยเราจะเห็นอยู่ตามทางเด็กๆครับ ที่วัดเราก็มีใช่ไหมวัดเรามีอะไรป้ายอะไรครับ กฐินหรือพระป่าเขาไม่รู้เนี่ยเขาใช้ป้ายกราฟิกเขาใช้ตัวนี้แหละครับในการตัดต่อ เมื่อเราเรียนจบตัวนี้แล้วเราจะได้ภาพ หนึ่งภาพที่เราช่วยกัน เด็กมาดูครับวัตถุประสงค์นะครับนักเรียนต้องบอกความหมายให้ได้ข้อแรกเลยโปรแกรมนี้ทำอย่างไรความหมายเพื่ออะไร นะ สองครับนักเรียนเปิดโปรแกรมได้ถูกต้องนะครับอ่าตอนนี้หลายคนเข้าโปรแกรมแล้วและขั้นตอนและจุดประสงค์ที่สามนะครับนักเรียนต้องมีการใฝ่เรียนรู้ อ่าเด็กๆครับ Photoshop เป็นโปรแกรมตัดต่อตัดภาพใครก็ได้ อยากย้ายไปไหนก็ได้ ตัดต่อรวมภาพใช้โปรแกรมตัดต่อโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรม retouch งานต่างๆงานด้านสิ่งพิมพ์ นักเรียนจะเห็นตัดต่อลงในเพจโรงเรียนตัดต่อตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นก็ใช้โปรแกรมนี้แหละครับที่สำคัญ การปริ้นเราก็ต้องไปที่ร้านเสียงใครคลิกเมาส์ครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะร้านต่างๆครับร้านไวนิลร้านออกแบบป้ายต่างๆเขาจะใช้โปรแกรมนี้เป็นส่วนใหญ่อ่าโปรแกรมที่เรียนกำลังเข้าหลายคนเข้าได้แล้วนะครับ อ่านี่คือภาพที่ครูตัด คุณครูตัดเมื่อก่อนคุณครูก็ ใช้ภาพสองภาพนี้เช่นภาพแรกคุณครูตัดไประดับชาติ นะเป็นโปรแกรมสร้างเว็บระดับชาติเหรียญทองอย่างนี้ก็เป็นระดับชาติ นะครับเกี่ยวกับสร้างเว็บเหมือนกัน แต่เป็นของพี่มัธยมที่คุณครูไปสอนมาโรงเรียนเดิมนะครับนี่คือตัวอย่าง เธอจะได้ตัดต่ออย่างนี้ครับมาดูภาพนี้ครับเด็กๆภาพบนกระดานมองไปที่หน้าจอก่อนครับเดี๋ยวใครเล่นนะนี่คือภาพ ภาพแรกเด็กเห็นไหมครับภาพ before คือภาพแรกเราใช้โปรแกรมนี้ทำอะไรครับตัดหน้าให้เนียน เธอดูเนี่ยตัดหน้าให้เนียนจากเป็นสิวหน้าเนียนกริบปัจจุบันนี้มีโปรแกรมใหม่ก็คือโปรแกรม Canva แต่ Canva ยังไม่ละเอียดเท่าตรงนี้ครับ ตัวนี้ ที่เขาบอกว่าทำให้ผีกลายเป็นคนคือโปรแกรมนี้ครับ อ่าดูต่อครับ การเข้าสู่โปรแกรม เด็กๆดูเลยครับหน้าจอตัวเองใครยังเข้าไม่ได้บ้าง หลายคนเข้าได้แล้วดูซิใครยังเข้าไม่ได้โปรแกรมนี้ครับเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปเลยใครนั่งตรงนี้ครับ เข้าโปรแกรมนะครับเด็กๆเข้าโปรแกรมครับเข้าเลยครับเครื่องนี้ไม่มีเชิญเปลี่ยนเครื่องเลยครับ เครื่องไหนมีโปรแกรมแจ้งคุณครูเลยนะครับให้นั่งประจำเครื่องอันนี้ไม่ต้องปิดลุกลุกขึ้นมานั่งเครื่องนี้เลยครับเข้าโปรแกรมไม่ได้ อ่าโปรแกรม Photoshop หรือ พี เอส หลายคนเข้ามาแล้วนะครับมีใครยังไม่เข้าเพื่อนดูข้างๆนี้บอกเฮ้ยทำไมยังเข้าไม่ได้วะ แจ้งคุณครูเลยคุณครูพยายามดูให้อย่างทั่วถึงนะครับ หมูอ้วนทำอะไรเหรอเข้าโปรแกรมหรือยังอ่าพวกนี้ออกเว็บแล้วออกไปไหนเนี่ยอ๋อเว็บโรงเรียนโอเคครับ อ่ะเข้าโปรแกรมจะเจอหน้านี้ครับถ้าใคร ถ้าใครโหลดรูปได้กรุณาโหลดรูปครับ โหลดรูปเข้ามาครับไปที่ไหนจำได้ไหมไฟล์ Open ถูกไหมครับ ไฟล์ Open ใส่รูปมาเลยครับ ใส่รูปมาเลย อ่าวันนี้ เราจะทำรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับวันนี้เราจะทำกันรูปนี้กันเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือกันครับโปรแกรมเราจะเอาคุณครูที่อยู่ในเว็บโรงเรียนน่ะไปยืนอยู่หน้าโรงเรียน วันนี้เราจะให้คุณครูขายของคุณครูจะใส่ชุดเนี้ยขายไม่กวาด หรือคุณครูจะถือไก่เหมือนครูเกียรติพลก็ได้ อ่ะในโปรแกรม Photoshop เดี๋ยวเราไปเรียนกันครับ ขายส้มตำได้นะเธอโอเคอ่ะมาดูตรงกระดานครับ เราจะเริ่มเครื่องมือตัดต่อก่อนเลยอันดับแรก วิธีการง่ายๆของเราตอนนี้มีสองสามเครื่องยังไม่ได้นะครับ มาดูกันครับไปที่เว็บโรงเรียนครับเด็กเข้าเว็บโรงเรียนไปที่ Google ครับพี่รักจ๋าเข้า Google เลย Google นะครับพิมพ์ไปเว็บโรงเรียนใครเข้าเว็บโรงเรียนไม่เป็นเดี๋ยวตีมือนะครับวันนี้ พิมพ์ Google อ้าวเต้นเต้นไม่เป็นเดี๋ยวเต้นลุกขึ้นมาตรงนี้นะครับข้างๆครูพิมพ์เลยครับโรงเรียนวัดขาวบัวทองโรงเรียนเรามีเว็บนะ พิมพ์ปึ้ง นะครับเลือกอันบนนะครับอันแรกเลยครับ เข้ามาเลยครับกดหนึ่งครั้ง นะครับ เข้ามาเลย อ่าหน้านี้นะครับ
ทุกครั้งอ่ะผอจะบอกว่าส่งให้ผอดูก่อน คือมานั่งดูแล้ว
คอมไหนครับมีปัญหาไหมครับมีไหม อ่าคอมค้างลุกขึ้นเปลี่ยนเครื่องนะครับ
นี้แล้วนะ
มีเลยครับมีหานั่งกับเพื่อนได้เลยนะครับมานั่งกับเพื่อนเด็กๆครับลากลงมาครับเข้าเลือกไปทางซ้าย หาครับรูปคุณครูครับนี่ครับฝั่งนี้นะครับหาสักคนหนึ่ง กดได้เลยครับกลุ่มสาระต่างๆคุณครูขออนุญาตกดไปที่ วิทยาศาสตร์ครูเลือกหน้าคุณครูครับคลิกขวา เด็กๆมีใครยังไม่ได้อ่ามีคนเลือกมาแล้วครับอ่ามาเลยครับ บุ๊กเอาเลยครับเลือกคุณครูมาเลยครับน้ำใจเลือกคุณครูมาเลยครับ ค้างเหรอครับอ่าค้าง ค้างนั่งทำกับบุ๊กเลยครับช่วยกันเลยครับ เลือกคุณครูมาเลยเด็กๆคลิกขวาที่รูปนะตอนนี้คุณครูเห็นหลายคนคลิกแล้ว ใครยังไม่คลิก คลิกหน่อยครับคลิกขวาที่รูปวิธีการ save เหมือนเดิม เลือก save ข้างล่าง save มีสอง save เลือก save ข้างล่างอ่า save เลยครับ
แล้วด้วยความ
ดูซิดูซิดูซิ save อ่า save ข้างล่างนะครับ save as
ห้าด้านเนี่ย
อ่ากดเลย save อ่า save ครับ save อันนี้
พูดให้หมดมันก็ต้อง
อ่า save ครับ
วิชาการทำอะไร
โอเค เด็กๆ save ก่อนนะครับไอคนที่เดินคืออะไรคนที่เดินเข้าไม่ได้ใช่ไหมไปนั่งกับเพื่อนเลยครับลากไปข้างๆเพื่อนขอนั่งด้วยเป็นงานกลุ่ม ขอนั่งด้วยเป็นงานกลุ่ม อ่ะเด็กๆ save ครับแล้วดึงรูปตัวเองขึ้นมา รูปคุณครูครับโทษทีครับ
ไม่ไว้หน้า
มาเร็วครับ
พูดเราอยู่คนเดียว
อ่าเด็กๆนะครับ มองบนกระดานตอนนี้คุณครูเห็นหลายคน กำลังงงนะครับอ่ารูปครูขึ้นมาครับรูปครูขึ้นมาครับ คุณครูท่านใดก็ได้นะครับเอาขึ้นมาเลย
กันเดี๋ยวเขา กันอยู่
อ่า เปิดไฟล์ open ขึ้นมาครับ
รอบนี้ เป็น
ตอนนี้คุณครูเห็นหลายคนแล้วเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว ต่อไปไปเอารูปหน้าโรงเรียนมาครับหน้าโรงเรียนอยู่ใน เว็บโรงเรียนเหมือนเดิมครับ
สามกว่า
อ่ารูปโรงเรียนครับรูปโรงเรียน รูปโรงเรียนอยู่ที่เว็บโรงเรียนครับเอาเข้ามาเลยครับเร็วๆครับ อ่าเยี่ยมยอดครับไตเติ้ล รูปโรงเรียนคือตัวนี้ครับอ่านี่เลย อยู่ตรงไหนที่เดิมนะครับที่เราเคย รู้กันแล้วนะครับ อยู่ที่ประวัติโรงเรียนอ่ารูปนี้อยู่ที่ประวัติโรงเรียนเซฟรูปนี้มาเหมือนเดิมนำเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมเลยครับ หลายคนเข้ามาแล้ว ตอนนี้คุณครูเห็นเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับดีมากเหลือข้างหน้าเอารูปคุณครูมาแชมเปญเกิดอะไรขึ้นครับ ความค้างนั่งกับเพื่อนข้างหน้าได้เลยครับ อ่าเครื่องไหนค้างยกมือ นั่งกับเพื่อนเลยครับไม่ต้องรอม ช่วยกันเลยครับ
ความจริง
อาเด็กๆดูเครื่องมือตัดคุณครูจะสอนแบบ
ความจริงเรื่องเรื่องการเรียน
ละเอียดเครื่องมือตัดตั้งใจดูครับ
รูป
บนกระดาน
แต่ด้วยความว่าเขาให้ส่งห้าหน้า
นี่คือหน้าคุณครูครับ
ไม่เกินห้าหน้าไม่เกินห้าหน้า ไม่รวมภาพ
นี่คือหน้าคุณครู
ก็ไม่ใส่ภาพ
เด็กๆคลิกเครื่องมือที่สามใช่หรือไม่
ไม่เกินเจ็ดหน้าเขากำหนดให้รายงาน
สี่ครับก็เลือกเครื่องมือผู้กันครับ
แล้วเจ็ดหน้ามันจะทำยังไงให้มันได้เจ็ด
นะคลิกเครื่องมือผู้กัน
ห้าก็ได้แผนวิชาการ
ตัดคุณครูเลยครับ
ก็ได้แค่นี้ก็จะ
เด็กๆดูบนกระดานมันขึ้นตัวบวกใช่หรือไม่
ถ้าจะ
ถ้ากดตัวบวกแล้วต้องกด double click ตรงนี้ก่อนใช่หรือไม่
ก็ต้องแทรก
อ่ากด double click เลยครับ
เวลาทำใช่ไหมเวลาทำในแบบนี้
อ่าจากนั้นกดโอเคเอาหน้าคุณครูขึ้นมายืนครับกดบวก
ก็ต้อง แทรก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  หัวข้อก็ลงเลย
เด็กๆดูบนกระดานนะครับ
เรื่องการจัดการเรียนรู้
กดบวกคืนค่าเมาส์ก่อนนะครับปึ้ง
ดิจิทัลผอก็ต้อง
อ่าคุณครูเห็นแล้วนะครับคืนค่าเมาส์คลิกค้างลากไปเลยครับ
เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ด้านดิจิทัลก็ต้อง
ปล่อยปั้งอ่าเอามาครับเอาคุณครูมา
ของรูป ต่อไปเรื่อง
อ่าเร็วครับเร็วเอาคุณครูมาครับ
หัวข้อรูปหัวข้อรูปหรือจะรูปหัวข้อใหญ่ก็มีรูปแล้วก็อธิบายใต้ภาพ
ดูสิดูสิ อ่าคุณครูจะยืนอยู่หน้าโรงเรียนวันนี้คุณครูจะยืนอยู่หน้าโรงเรียน
ผอมันมีแค่หกหน้าผอใส่รูปไม่ได้ นอกจากว่าใส่ภาพต่าง วงเล็บภาพขนม หน้าที่
ต่อไปครับเด็กๆไปเอา
ก็จะไปที่ภาพ
สินค้ามาให้คุณครูขายเลยครับ
นี้เขากำหนด ก็เลยได้
เปิดเลยครับ
ด้านจัดการ
อ่าเรานี้คุณครูดูครับ
การจัดการทางวิชาการก็ขึ้นเลยแผนปฏิบัติการ ก็ได้นะคนนายนายนาย คนแล้วก็มีภาพ
อ่าคลิกตัดหน้าเลยครับ คลิกเลยครับ
คนผู้มองงานคนแล้วก็มีครูคน
รูปโรงเรียนไหนโรงเรียนไงนี่
ก็ใส่ลงใต้ภาพใต้
เออนี่อะไร
ทำไม่ได้
อ่าเด็กๆครับตัดมาเลยครับเอารูปคุณครูมาไว้หน้าโรงเรียนเลยครับ
ไอแววทำวิดีโอได้ดีมาก
ช่วยเพื่อนทำเลยอ่าตัดเลยครับตัดเลย
จะให้ จะเชี่ยวชาญ
ได้ครับ
ตอนนี้เชี่ยวชาญ
คุณครูจะต้องมีอาชีพนะครับ เด็กๆหาอาชีพให้คุณครูหน่อยครับ อ่า ไป หาอาชีพให้คุณครูใช้วิธีการเหมือนเดิมตัดต่อเหมือนเดิม
ทัวร์
ครับ เรื่องครับ มาหน้าเรื่องแรกครับไป อ่า ตัดเลยครับตัดเลย ไหนไม่ต้องเลือกยากครับไม่ต้องเลือกยากเอาไม้กวาดขึ้นมาครับไม้กวาดหรือ
เห็นเลย
ลูกชิ้นใครเสร็จแล้วทำไมตัดไวจัง
ที่มาเซ็นงานสองครั้งแล้วเขาไม่อยู่ ที่ติวสอบรองเขตได้แค่นี้
อ่าโอเคครับตอนนี้มีเพื่อนให้คุณครูเจตไปขายไม้กวาดแล้วทำไมไวแท้
สอบได้หก แต่หกเก้าหก
เก้า ช่วยคุณครูดูเพื่อนหน่อยครับไปเลย
ไปตกสามชายแดนใต้ ร้อง
อ่าเลยครับอ่าคุณครูรถซิ่งไงอ่าคุณเจไปขายรถซิ่ง
หกสิบเก้าหกสิบเก้ากับโชคดีเพราะว่ารอบต่อไปเขาไม่
อ่านะครับ
เพื่อนผอมันได้ยี่สิบสามแก รูปรอยแกไม่แก่
โอ้ย
เป็นยังไง มันทำคูณสองคูณสิบเลยนะขยายถ้าเรา
เติ้ลเก้าเก้า
ใช่ไงแต่ว่ามันไม่คุ้ม
อ่าตอนนี้คุณครูเจนขายส้มตำนะครับมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูบนกระดาน
ใช้ได้หรือเปล่า
แกลา
นะเพื่อนเราหลายๆคนครูจะให้ดูบนกระดาน
เขตพอสามารถแกสอบพอเขตได้ แต่จังหวะที่แกเรียกแกได้ที่ร้อยยี่มันไปจบที่ปัตตานี ยะลาปัตตานีนราธิวาส
อ่า
พอสามารถจะได้พอเขตเลยนะเพราะว่าแกเชี่ยว
ใครไม่ได้ยกมือนะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งเพื่อนไป
แกไปลงปัตตานีแกไม่ยอมกลับนะ แกได้เงินเดือนคูณสองแล้วก็ซีอะไรบวกสิบ
ใช่ ญาติฐานะก็ได้
อ่ะ
ได้ข่าวว่าคนเชี่ยวชาญก่อนลงจะย้ายกลับมา
ใครของใจของเล็กเหรอ
ได้เวลา
ได้ได้หมด
เวลา
นี่ไง
นะคูณสองบวก
เชี่ยวชาญเขาก็ให้
แต่เขาเซลว่า
เออ
จะ จะได้
อ่านรูปคุณครูท่านใดไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปคุณครูครับเด็กๆดูบนกระดานคุณครูจะให้ดูเพื่อนที่เสร็จแล้วนะครับ
เรา
โค้ชเก่งนะอะไรนะ
ไม่รู้มันจะมาตอน
ใช่
เก่งมากนะครับเดี๋ยวครูให้ดูบนกระดานเดี๋ยวมีคนยังไม่ได้อยู่สองสามคนนะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปหา
ยิ่งยิ่งคนที่จะต้องมาทำ
เด็กๆครับดูบนกระดานคนแรกครับให้ครูเจตทำอะไรเอ่ย
ได้เลย
นี่ครับคนแรกให้ครูเจตไปขายอะไรวะ
เป็นรองเขตผอเขต
ขายไม้กวาดอยู่หน้าโรงเรียนนะครับไม่ใช่ตะละเล่ตะละล่านะครับแต่ขายไม้กวาดได้
มีคูณ
อีกคนหนึ่งที่เห็นเสร็จแล้วครับคุณครูเจนนี่ไง
พี่สาว
คุณครูเจนขายอะไรครับ
อายุ
คุณครูเจนขายส้มตำนี่ใช่เลยคุณเจนขายส้มตำ
สี่สิบ ปีอะ เอาเยอะเลย
มีอีกไหม
ตัว
อ่ากำลังทำนะครับตอนนี้ของใครหัวใหญ่นะครับจัดการ
แก้ว
เลยนะ
มีคนไม่มีเมื่อก่อน
รีบเลยครับรีบเลย
เอานี่ไปใส่นี่อะไรวะ
ยุคหกสิบรุ่นนั้นมันมีจะมีคูณ แต่ยุคนี้ไม่มีแล้วนะ
รีบเลยนะครับ
ไม่มีเข้าในส
เวลาใกล้จะหมดแล้วรีบเลยนะครับ
ว่าเพื่อนผออ่ะมันอยู่
อ่าตอนนี้คุณครูก็อยู่หน้าโรงเรียนแล้วจะขายลูกชิ้นแล้วคุณครูเห็นหลายคนจะขายลูกชิ้นนะครับ
เช้ามาขับรถเข้าโรงเรียน
อันนี้ไม่เปิดปิดเปิดปิด
แกขับยิงปืนไปตลอด
ปกติมันต้องรอสองนาทีป่ะ
ยิงกว่า ยิงไปเรื่อยๆขับรถอ่ะ
ไตเติ้ลขายอะไรครับ
พอเข้าถึงโรงเรียน
ใครคุณครูท่านไหนขายคุณครูไก่นะครับขออนุญาตดูหน่อยครับ
โอ้โหไปนอน
อ่าไตเติ้ลคุณครูอมรรัตน์ขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่ดีๆเนี่ยไปทำงานยิงปืนไว้ก่อน
เออ
แต่ปืน
ไม่ได้
แก เมื่อก่อนแกเป็น
คุณครูได้ไม่ได้เดี๋ยวคุณครูที่ไหน
แกจบปริญญาตรี
ที่ไหนเยอะแยะเลย
พวกตชด
ครับผม
ไปจังหวัด แกก็อาสาไป ให้ลง ไปถึงเขาเยี่ยมวิทยาฐานะเป็นชำนาญการ แกก็ชำนาญการพิเศษ
ตอนนี้มีนักเรียนนะครับกดค้างลงกดค้าง
อ่ะ
กดค้างแล้วตัดหลบเก้าขอสี
ส่วน
อ่าช็อปเปอร์ได้ยัง
เที่ยงครึ่งแล้วก็
อ่าตอนนี้หลายคนเริ่มมานะครับขายลูกชิ้นก็มานะครับ อ่าเสร็จแล้วเหรอครับไหนดูซิเลล่าขายอะไรอ่ะภูเก็ตขายลูกชิ้น
ผอดูตลอดไม่ใช่ไม่ดู เขานั่งเฝ้า มันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วมันก็ไปครึ่งทาง คุณป้าไปครึ่งทาง
อ่าอันอ่าอันนี้ครับถูกต้องเนี่ย
อ๋อนี่ค่ะที่
S E อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยา คุณจะไป
เรียนมาพอ
อ่าอันนี้คุณเจส
พอสีหน้า
อ่ามาแล้วครับมาแล้ว
หน้ายิ้มยิ้มแล้วเสร็จผมก็ไปเอาเรื่องเลยเอาเรื่องกับพอยังบอกฉายผมไม่เอาเรื่องกับพออะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้
ไม่ทำ
พออะไรไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เนี้ย หน้ายิ้มยิ้มนี่ยังบอก
เพื่อนกัน
โทรไปนั่ง
เพื่อน
อ๋อชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้เลย แม่จีน ผมไปเอาเรื่อง
อ่าตอนนี้คุณครูสุนางพันโทลุกมาเครื่องนี้ครับ
ไม่ไม่แล้วมีนาง ที่ว่าคุณไป
ไปครับไปทำมาขึ้นไปเลย
เจอกับแฟนเราสวย
เพื่อนกัน
อ่าอ่าครับเครื่องมาไปครับ
นะเขาบอกว่า ไหวไหม
อ่าเพื่อนช่วยเพื่อนเลยนะครับตอนนี้นะ มาดูตรงนี้สิน้องไม้
พอนพวรรณพี่ฉาย
ไม่เอาลงเข้ามา
อ๋อนพวรรณเรียนดีนะ
มันยังดีพอนพวรรณ
อ่าไฟล์ open นะครับมีบางเครื่องยังไม่ได้ทุกเครื่องต้องได้ครับใครนั่งเป็นกลุ่มแล้วต้องได้นะ
เพื่อนเรียนไม่ ไปอยู่ได้
อ่าดูสิ มาหรือยังเครื่องนี้เปิดโปรแกรมยังครับไหนดูสิ
ที่เข้าใจ
ไหนโปรแกรมอยู่ไหนอ่ะ
พูด
พอขวัญที่จะรับอย่างเดียวรับฟังอย่างเดียว
เข้าสิครับ
ขวัญก็เขียนมาสามข้อ
เข้าก่อนต้องเข้าก่อน
บ้านบึงอันดับหนึ่งโพทองอันดับสอง
อ่า อ่ารูปนี้คุณครูฉายมาแล้วคุณครูฉายจะขายอะไรครับ
ก็เลยหาขวัญไม่มา
ต้อง ติ๊กถูกติ๊กถูก
ความจริงเขา
อ่าไปที่ไฟล์ open เรายังมาครับ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วให้คุณครูดูก่อนนะครับ
ก็อยากให้เพื่อน
อ่าเครื่องโทมัสใกล้จะเสร็จแล้วคุณครูปอขายอะไรครับเครื่องนี้
ไม่มีอะไรนะ
คุณครูปอขายน้ำกับลูกชิ้น
เพราะว่าแฟน
อ่าเด็กๆจัดได้เลยนะครับ
วันนั้น
ไหนมาดูฝั่งนี้สิ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
เขาไป
เลย
เขาเรียกว่า
แล้วเสร็จแล้วทำไงต่อ
ก็ตามไปเลยว่าพี่เขาเผาเขาไม่ได้เผาเขาฝังแล้ว
ตอนนี้ก็เห็นเพื่อนช่วยเพื่อนแล้วนะครับเสร็จแล้วเราต้องคู่ครับเราครูไปตรวจให้คะแนนอ่าครูเจมาแล้ว
ไป
อ่าใครเสร็จแล้วนะครับยกมือสิ อ่าเต้นลุกขึ้นไปเครื่องหลังหน่อยลูกไปเครื่องมุกเนี่ย มุกยังตัดไม่ได้ มาโนนครับเครื่องโนนโนนโนน อ่าคุณครูจะขออนุญาตจดชื่อนะครับให้คะแนนคนที่ทำเสร็จแล้ว
ไม่ ไม่
อ่าเพื่อนช่วยเพื่อนดีมากเลยครับด้านหน้าของครูครับ
เป็นแม่
ทำไมเอารูปใหญ่จังลูกตรงนี้ ตัดเลยตัดเลย
ใช่ รู้จักสิ แล้วลูก
อ่าเปลี่ยนภาพครับคุณลูกอย่าลืมล็อก
เราก็เลย
พี่บุ๊คครับกดล็อกด้วยนะครับ นี่ไง
โอ้ยเก้า
คือเนี่ยสามคนแค่นี้เองที่เขาหมด
โอ้โหอะไรเนี่ย
ดับเบิลคลิกเลยครับอ่าคืนค่าเมาส์ด้วย
เราลงบอล
คืนค่าเมาส์
ห้า
ข้างบนสุดข้างบนสุดคลิกค้างหน้าลากไป
เวลาจะขึ้นไปช่วยแต่คือก้าวข้ามทางไปช่วย
อ่า
ใช้
ปล่อยลงมา
บันไดเชือก
ติ๊กอันนี้ครับ
ข้ามภูภาค
ติ๊ก
เอาภาค
ติ๊กอันนี้ครับ อ่า
กระดูกซี่โครงมันแตกเวลายก
ยกที่มือ
มันก็ขึ้นไปในปอดไปมันแหลก
ค้างเลย อ่ารอก่อนครับพี่บุ๊ก
เรียนไม่ถึงแต่ลูกก็เรียนจบมาแล้ว
พี่บุ๊กจิ้มซิ
คนนึงเป็นครูไป
เครื่องค้างเลยนะครับ
อีกคนนึงก็
เห็นไหมนี่ ลงโทษแล้ว
ก็ไม่เคย
เด็กๆครับโปรแกรมนี้นะครับเรียนห้ามนำไปแกล้งใครแต่ตัดต่อได้คุณครูก้อยขายลูกชิ้นคุณครูเฟิร์สขายลูกชิ้นคุณครูขาคุณครูฉายขายลูกชิ้นคุณครูเจนขายส้มตำ มีคุณครูคนไหนไหมครับเดี๋ยวครูจะเดินจดชื่อแล้วนะครับ
ไอ้นั่นเนี่ยมันจะอยู่
คนนี้ค้างไหมครับ
คนไหนเขาโป๊เวอร์เขาไม่ได้ตามใจ
เขายังไม่ได้ประกาศเลยไม่ใช่สามสิบ
ไอ้แต่ว่าเขตสามประกาศแล้วนะ
เขาประกาศแล้ว
เขตสามประกาศแล้วนะ
เขตอื่นเขาประกาศ
พอเรารู้แล้วเนี่ย เขาคะ
อาตอนกำลัง
อ่ารีบไปครับลูก
แจ้งน้องๆคุณครูผู้รับการประเมินเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น เรียนเชิญรับฟังข้อเสนอจากท่านผอที่ห้องประชุมค่ะ
ค่อยตาเดียว
มาส่งแล้ว
เดี๋ยวก้อยถือให้หน่อยก้อยมา ก้อย
อ่าตอนนี้ตรงนี้จะขายอะไรเดี๋ยวคุณจะลองดูซิเดี๋ยวคุณจะจดชื่อนะครับมีนักเรียนเสร็จแล้วเก้า
เรียนสนุก
เก้าเจน
เก้าไปดู ตรงเพชรดีหน่อยให้นี้
รูปกับน้องเลย น้องกอถ่ายรูปกับน้อง
อ่า เร็วครับเร็วเร็วเร็ว
ขอยืมหลานหน่อยนะเนี่ย
ครับ
ไปถ่ายรูปน้องเฟิร์ส ถ่ายรูปข้างหน้า กับเฟิร์สแค่นั้นแหละพอแล้วก็เงียบขึ้นขึ้น ไม่นานหรอกไม่นานหรอกก็ประมาณสิบห้านาที แล้วก็วันนี้ผอจะทำเงินเดือนให้เสร็จเลย คุยกับพี่ คอมเมนต์ด้วยนะ
อ่าตัดต่อดีๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านี่คุณคุณครู คุณครูก้อยไปขายอะไรครับเนี่ยขายส้มตำนะครับคุณครูขายขายอะไรลูกดูซิ
ไหนเว้ยคุณเฟิร์สไปขายปืนเลยเว้ย สู้กูไม่ได้กูบอกขายหัวเลยเฟิร์สมึงสู้เลยกูเปล่าเนี่ยเนี่ยมึงสู้เลยกูเปล่าเนี่ย
ที่ประเมินวันนี้ว่าวันนี้พอจะทำพิเศษเพราะว่า
เสร็จหรือยังครับเอ่อ อ่าดูซิใครขายอะไรอีกนะครับเดี๋ยวครูขอภาพเด็ดๆภาพเด็ดๆใครอ่ะเนี่ยคุณครูเกตขายเสื้อผ้า เมื่อกี้เห็นคุณครูชายขายอะไรลงหนูตัดอะไรเอ่ยขายไอติมเหรอ ไหนดูซิขายอะไร